สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับ พา อาฮิงกับเสียหวังครับนี่ พาฮิงกับเสียหวังเอ้ย มาเท่าไหร่นะวันนี้
มาซื้อไมโครครับ
ซื้อไมโครนี่ ไมโครไม่ซื้อไมโครเลยใช่ไหม
ซื้อไมโครใหม่
เออ แบบเสียฮิงครับ โดนอะไรเกาะ
คนไหน
เสียฮิงไหนดูหน่อยสิ
อะไร ดังเดียวดังเดียว
อู้เลือดออกครับ
แทงไม่เข้า
ฟันไม่เข้าเลยแทงไม่เหลือครับนี่ ง่ายไปใส่ครับ
ย้ายไปบ้านหนองแวง หนองแวง
อ๋อ ไปน้องแวงไปจอดไว้บ่
ใช่ ไปจอดไว้ มันฝนตกมันเฮ็ดงานเมื่อไหร่นี่
อ๋อ
เลยสิไปจอดไว้ก่อน
รถมาไม่ใส่ครับนี่
รถมาจากสุรินทร์
สุรินทร์
อำเภอจุมพลบุรี
แต่สตึกบ่
นะ
มาแต่สตึกบ่
มาจากสตึกรอสตึกนี่ละ
มาโดนแล้วบ่
มาแต่ อาทิตย์หนึ่ง แต่อาทิตย์หนึ่งแต่ว่าบ่ได้เรียนงาน มา เรียนพ่อแต่มือละ30เที่ยว30เที่ยว40เที่ยว
แล่นเข้าบ้านบ่
แม่กับบ้าน
โอ้ไกลเลย
ไกล
ไกลโพด
แม่น
ใครจะร้อยมารับจ็อบเข้ามานี่ ช้างเผือกอยู่ในป่าครับมาแล้ว ย้ายเจ้ามาร์คซิกนะครับมาร์คซิก รุ่น6ครับรุ่น6นะซีนะ น่าจะ YN08 นะครับคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิด เป็นคันเดียวกันกับ เสียตินมารีวิวหรือเปล่าที่ว่าจะขายนะก็จะรอมารุ้นกันครับนี่ ได้ยินแต่เสียงครับกำลังทุดงมาครับ เดี๋ยวทุดงมาขึ้น S7 ของเรา โอ้มาครับเนี่ย สวยนะครับคันนี้ แต่ว่า ก็ต้องมีเก็บมีอะไรบ้างนะครับเนาะ รถเปียบขวางว่าไงเนี่ย ไปแม่ฟ้าออกแม่ฝนจิตห้ามเฮาได้นี่ จอดครับรถกระบะขวางครับ มาแล้วเมื่อกี้รถกระบะขวางครับ น่าจะเป็น พ่อกับลูกชายครับนี่ รอเทเลอร์เราย้ายครับโทรไปแต่เช้าครับ แต่ผมไม่ได้มาย้ายให้เพราะว่าติดงานย้ายรถตัวเองอยู่ครับก็ พอย้ายรถตัวเองเสร็จก็มาย้ายให้ครับ อาชีพเดียวกันครับผมไม่กลัวครับ เดี๋ยวจะว่า ผมกลัวมาแย่งงานแย่งอะไรผมไม่กลัวครับ ผมไม่กลัวอยู่แล้ว ฮิง เอาเดี๋ยวผมจะขับขึ้นให้ครับเพราะว่าเท่าแก่เขาไม่กล้าขับขึ้นครับ ฝากกล้องไว้กับ เสียฮิงครับเสียฮิง คุยบาน
โอ้ยถ่ายตั้งนานนะ1 นาทีเองนะ เพราะไงครับเสียสมัง ผมรู้สึกว่ารูปข้างหลังนี่มันจะสวยๆนะ
ไม่บางทับหนังสือพิมพ์
อ๋อหนังสือพิมพ์
เสียเขาบางทับพอดีมันเลยเป็นลายมา
ห้วยห้วยห้วย เอ้ยแคลทิม ไอ้เจ้าคนโทนสวิงซ้ายขวาไปไม่เป็นเหรอ รถนี้น่าจะออกอยู่ที่เดียวกันกับเสียอันนะสติกเกอร์ตัวนี้ จำได้อยู่ ปุ้งกีน้อยกว่าของเซเบียครับ5 ฟันแต่ปุ้งกีน้อย โอ้ ทางเขายุบเลย แสดงว่าทางเขาเพิ่งทำใหม่แล้วนี่ <laughs> หัวรถเกือบแตก สวิงซ้ายขวาขับไม่เป็น ขับสวิงซ้ายขวาไม่เป็น เดี๋ยวเอาบันไดขึ้นก่อน
ไม่มีรอยเจาะแต่เก่าแล้ว พอ
ไม่ไกลแล้วนะ
ขึ้นเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้
หัวเกือบแตก หัวเกือบแตก
เดี๋ยวเราจะเดินทางไป ก็ไม่ไกลครับ ประมาณ2 โล 3 โล
อันนี้มาดูไหนดูหก
รุ่น6อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาลงกันเลยนะครับนะเดี๋ยวถึงตอน ลงเลยทีเดียว
มาถึงหน้างานแล้วครับ เซเบียมากินหมูอีกแล้ว อุ้ย อุ้ยผู้สาวสาว หวัง ว้าวเดินไปส่งถึงที่เลย เดินไปส่งถึงที่เลย แน่นอนจริงๆ อุ้ยเช้า เช้า เช้าเถ่าจริง
ใครวะ
บอย่าน เสร็จแล้วครับ ไปกลับบ้านวิ่งนี่เดี๋ยวเรา
โอเคครับ เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะสวัสดีครับ